ใครเอ่ยเจ้าแม่วงการบันเทิงชื่อดังเป็นนายประกันให้นางเอกสีชม วงการบันเทิงมีเรื่องราวแซ่บๆข่าวเมาส์เด็ดมาให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกตามอ่านกันอีกแล้วจ้า เมื่อล่าสุดเพจจับโป๊ะดาราออกมาเปิดประเด็นว่าผีพรายจากทางเหนือกระซิบว่าเจ้าแม่วงการบันเทิงชื่อดังเป็นนายประกันให้กับนางเอกชื่อดังสีชมพูจริงป้าแฮชแท็กตึกสีแดงๆแบบแดงเลยทางนี้ยังบอกอีกว่าใครอะเจ้าแม่วงการบันเทิงทุกวันนี้เรียกทุกคนแม่หมดเลยพี่พรายบอกอีกนะเจ้าแม่คนนี้อยากจะช่วยที่เหลือไม่รู้จะยังไงต่อตอนนี้ด้านชาวเน็ตหลายคนอ่านแล้วก็หย่อนคำใบ้อักษรย่อให้เดาเล่นๆกันเพียบอาทิเจ๊ต่อทวพประกันตัวให้ถ่ายงานแรกลงทวพเลยง่ายใช่ที่ไปอยู่เขาใหญ่ไหมตึกสีแดงก็คงเป็นตึกแดงจตุจักรสินะเจ้าของก็จุดๆๆไง